สั่นนิดเดียว แต่มันจะเสียง ดูเครื่อง ดูเครื่องนะ
สั่นนิดเดียว
สั่นนิดเดียว อันนี้จะคอยดูคันเกียร์นะ นี่ดูคันเกียร์ มันเข้าเกียร์ยังไงวะ มันมาได้ยังไง เครื่องมันจะทำยังไง
ถ้ามันวิ่งตัว
ปัญหาคือมันไปอู่ได้ยังไงมัน มันเข้าเกียร์ยังไง ส่งให้พี่กุ๊กดูพี่กุ๊กขับนะ มันสั่นนิดเดียว
อ๋อชนกันชนกัน อ่ารถเกือบชนกันผม
อีก สามร้อย เมตร ใช้ช่องทางที่สองจากซ้าย เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป สมุทรสาคร
ขับรถใจร้อนไม่ได้หรอก ขับรถบนท้องถนนต้องใจเย็น
ใช้ช่องทางที่สองจากซ้าย เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไป สมุทรสาคร แล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดขวา ใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดขวา
ๆขับรถไม่มีใครยอมใครก็ไม่ได้ไปสักทีนึงไง ยอมสักแล้ว
สองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วสิบห้าถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ฝนตกครับวันนี้เจอฝนทำงาน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อีกแปดร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อตัดเข้าสู่ถนนพระรามที่สอง
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละในช่วง ค่ำ
ทางคู่ขนาน
สามสิบหกองศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางหนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา
สวัสดีครับ
สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลางห้าสิบเซนติเมตร
อ่าสวัสดีสิบห้าท่านนะครับผมตอนนี้อยู่แสมดำครับผม
วันพรุ่งนี้ช่วงเช้าชั้นนำอำเภอสวนจังหวัดอุบลราชธานีดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีที่กรุงเทพมหานคร
ทักทายครับ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย
หกนาฬิกาหกนาที
มึงเลิกงานครับ รถติดครับผม หิวข้าวแล้ว แสมดำบางบอนโหร้อยกว่าบาทเอง ไปไม่ได้หรอกร้อยกว่าบาท นี่ตรงไปสแกงาม แต่แต่ผมไม่ได้ตรงไปสแกงามนะผมเลี้ยวเลี้ยว เราเลาะไปตรงใต้ทางด่วนเขาเรียกอ่าสะพานลิงครับ
การเป็นข้าราชการนั้นสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุจริตกล่าวคือต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้อง
ตรง คุณกะลาครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเบี่ยง
พูดแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ดีที่เป็นธรรมจึงขอให้ข้าราชการทุกคนปลูกฝังอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้เจริญงอกงาม
พอขับรถไปทำงานโดนฝน
พระบรมวงศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดนฝนแล้วเหงื่อออกเหนียวตัวเลยครับ
จบข่าว บรรณาธิการข่าววรยาวารินเดชชัยและธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่าน
เย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย ก็จะลองแวะ อยากกินอะไรร้อนๆอยู่ครับเหนื่อยๆแวะดูดิ ไม่รู้จะกินอะไรดี
เนี่ยข้างในร้านอาหาร
นะ
มาเป็นร้านอาหาร
อ้าวเป็นร้านอาหารเหรอ
อืม
โอ้พี่ก็ไม่เคยมาเนาะ
นะ
เอ้ย
ไม่อย่าง
พี่สงสัยพี่เข้าผิด ว่าอาหารตามสั่ง
อืมบ่แม่น
<laughs> พี่บอยมาบอย
คาราโอเกะจัดเต็มทำไม
ใช่เหรอ ไม่รู้พี่ไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยตรงใต้ทางด่วนตรงเนี้ยครับก่อน แต่แต่เส้นริมนะริมซ้ายครับ จะเป็นแบบเขาจะขายหมูย่างตอนเย็น
อืมชอบอันนี้ร้านยาดอง
เนี่ย
ใส่ใส่เยอะข้าวเหนียวก็หมดครับ
หมดแล้วเหรอพี่
ครับ
ขายดีจ้ะนะพี่ผมขอปลาร้าขอ ขอขอปลาร้าไปกินบ้านได้ไหม
ได้แหละ ที่ร้านนะพี่
เอาใส่ถุงอ่ะเอาไป
เอาเอาจับปลาเนาะ
ครับจับปลาร้าปลาร้าพี่อร่อยดีไงเรื่องเรื่อง
โอ้แป๊บเดียวก็หมดเลย ไปอยู่อะไรอยู่
เรื่องเรื่องผมจะมา <laughs> ถ้าจะมาขออะไรก็ได้เขียนอะไรซื้อ
โอ
ซื้อของพี่อะมันก็อร่อยจริงปลาร้าพี่
้
เอาใส่ไป สี่สิบบาทรวมปลาร้าได้ไหมหรือมีแค่นี้
เออไม่มีไม่มีกันนี่อะไรมีไม่เป็นไรเอาใส่เองเลยพี่ใส่เพิ่มเอาใส่เพิ่มสองใบก็อะไรพี่
อ๋อ
โอ้ โห ยังมีเครื่องกระปุกยังไม่ได้ดูเลย
พ่อค้าเป๊กหรือยังพ่อค้าเป๊กแล้ว มันร้อนนะพี่เนาะ
โอ้ตัวนี้ร้อนมาก
โอ้ร้อนจริงผมเข้าไปในกรุงเทพฝนตกอ่ะ ฝนตก แถวสนามหลวงแถวนู้น เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
นะ
สามสิบบาท อีกสองไม้ได้พี่สี่สิบบาท
เอาเอาเอา เอาเลยเอาเลย
ครับเอาอีกสองไม้ได้สี่สิบบาทครับ
อ๋อนี่พี่แถมด้วยเหรอ
ครับ
แถมไม้หนึ่งเนาะ
เออครับ ไม่มีอะไรแล้วเกี่ยวก็หมด
หมดแล้ว
โอ้
ปิดไฟเลยขายหมดแล้วอ่ะปิดไฟเลย เขามาเอาผิดหวัง <laughs> ไปแล้วเว้ย แต่ข้าวเย็นแล้ว ทำไมตอนเข้าร้านอาหารมีคนนั่นนี่วะ
อืม
คนก็หิวเรื่อยๆเหรอ
อืม
เราก็หิวเขาก็หิวเนาะ
อืม
แต่ผมขอแจ่วปลาร้าพี่นี่แหละอร่อยเลย ขอเลยก็น่าเกลียดต้องซื้อนะพี่ แจ่วปลาร้าแกอร่อยจริง ทำกินบ้าน
กล้องมันแหงนเกินไปหรือเปล่ามันซูมออกไป ความความหน้า
วันนี้ขับลาลามูหักแล้วเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทก็ไม่พอใช้
กลับ ไปซื้อ ซื้อแสงไฟ
กี่กระเดียมไหม ฮะ
อืมเหม็น
อะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่ายิ้ม อือหือ โถ่ไส้อร่อยครับพี่น้อง แซ่บหลาย